ครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมวันนี้ยุทธพงศ์เองมีเรื่องเล่านะครับจากฝ่ายเกษตรประจำสถานการณ์ กงสุลใหญ่นะครับณนครกวางโจวนะครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับวันนี้มีเรื่องเล่านะครับผมจากสถานการณ์ด่านทางบกของจีนนะครับ ฝ่ายเกษตรเองนะครับประจำสำนักงานกงสุลนะครับ ได้แจ้งมานะครับก็มีการแชร์ต่อๆกันนะครับบนโลกออนไลน์นะครับด้าน ด่านโยอี้กวนนะครับผมด่านโยอี้กวนเองก็มีการระงับการดำเนินการนำเข้านะครับและส่งออกสินค้า ด่านเป็นการชั่วคราวเนื่องจากมีการตรวจพบนะครับผู้ติดเชื้อก็ มีการระงับไว้ชั่วคราวนะครับ ได้แจ้งเตือนนะครับบริษัทต่างๆด้วยนะครับชะลอการจัดส่งสินค้านะครับผมส่วนด่านที่2เนี่ยเป็นด่านตงทินนะครับเป็นเมืองระดับอำเภอนะครับตงทินพบว่ามีผู้ติดเชื้อ1รายนะครับผมสำนักงานป้องกันก็เลยมีการ ควบคุมนะครับก็เกิดปัญหาพอสมควรนะครับแล้วก็ด่านรถไฟผิวเสียงนะครับ ผู้ประสานงานบริษัท รับขนส่งผลไม้ไทยผ่านทางด่านรถไฟผิวเสียงนะครับแจ้งว่าด่านรถไฟผิวเสียง เปิดรับยื่นสำแดงนะครับนำเข้าสินค้าผลไม้ไทยนะครับตั้งแต่วันที่ 7 เป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ด่านโมฮานนะครับมีความเข้มงวดนะครับแล้วก็รัดกุมมากขึ้นนะครับในการป้องกัน การนำเชื้อโควิดเข้าประเทศนะครับโดยมีการปล่อย รถขนส่งสินค้านะครับฝั่งลาวผ่านเข้าด่านโมฮานนะครับก็เฉลี่ยประมาณ200คันนะครับผมและนี่ก็คือเรื่องราวนะครับจากฝ่ายเกษตรนะครับประจำสถานการณ์กงสุลนะครับณนครกวางโจวนะครับที่มีการแชร์ต่อๆกันมาผมเองก็ได้หยิบยกมาเล่าให้กับพ่อแม่พี่น้องฟังนะครับเพื่อเป็นแนวทางด้วยนะครับผมก็หลายๆที่นะครับขอบคุณที่มาข่าวด้วยนะครับผมก็ วันนี้เองนะครับผมก็มีราคาทุเรียนนะครับผมมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทราบโดยทั่วๆกันนะครับผมมีราคาที่จังหวัดจันทบุรีนะครับผม เป็นราคาผลไม้ ตลาดผลไม้เนินสูงนะครับเป็นการรับซื้อนะครับผมมาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องทราบกันนะครับผมABC นะครับ 1.5 ถึง 5 กิโลกรัมนะครับผมอยู่ที่275 บาทนะครับแล้วก็ เกรด D 1.1 ถึง 1.4 กิโลกรัมอยู่ที่170นะครับ ที่ตลาดเนินสูงนะครับผมก็เป็น อีกหนึ่งที่นะครับที่มีการรับซื้อกันแล้วก็ ที่ตะบอนใหญ่นะครับผม มีราคามาด้วยวันนี้ ABC นะครับกระดุมนะครับ ABC 270 บวกบวกนะครับ 1.5 ถึง 5 กิโลกรัมนะครับเนื้อ 12 นะครับ ส่วนหมอนทอง ABC อยู่ที่240ครับน้ำหนัก 2-6 กิโลกรัมนะครับ มีทางด้านปากแซงมานิดนึงนะครับตอนนี้ราคานะครับผมเปิดกันมานะครับกระดุม 1.5 นะครับผมกิโลอยู่ที่280นะครับหมอนทอง ABC 2-5 กิโลกรัมนะครับอยู่ที่ 240นะครับผมพวงมณี 1.5 ถึง 1.5 นะครับอยู่ที่ 220 บาทนะครับก้านยาว 2-5 กิโลกรัมอยู่ที่ 220นะครับนกหยิบนะครับ 2-5 กิโลกรัมอยู่ที่ 200 ส่วนชะนีนะครับ 2-5 กิโลกรัมอยู่ที่ 180 ครับผมนวลทองจันทร์ 1.5 กิโลกรัมขึ้นไปอยู่ที่ 220 บาทนะครับที่ ตลาดปากแซงนะครับผมและนี่ก็คือวันนี้นะครับราคาค่อนข้างที่จะเท่ากันนะครับเปิดมาไม่ห่างกันมากครับอยู่ใกล้ๆตรงไหนนะครับตอนนี้ราคาติดตามท้องถนนนะครับขับรถผ่านทางไหนมีลงรับซื้อก็จะมี ป้ายนะครับขึ้นราคาไว้ให้ชัดเจนนะครับตรงนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมหากมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะลงให้ใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ yutthapong Chanal ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีทุกท่านครับ